สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน map Dandy World ซึ่งมากับหนึ่งเพื่อนนะคะก็คือเพื่อนอีกคนหนึ่งของเรานั่นเองก็ชื่อว่าปีใหม่เนาะก็เราก็มานัดมาเล่นด้วยกันเนาะก็อีกอย่างนะครับผมสามารถทำภารกิจของเอสโตเสร็จแล้วนะ ก็ที่เหลือก็แค่น้ำหมึกแล้วก็ research นะ แต่ว่าผมอยาก ผมครบทุกตัวแล้วอะโคตรเท่เลยอะผมครบทุกตัวแล้วอะ นี่ไงเอสโตผมก็ได้ประมาณนี้นะ แล้วก็โบเบตที่ผมเสียดายอะ คือแบบเครื่องเก่าอะมันเต็มแล้วอะแต่ว่าถ้าเครื่องใหม่อะเครื่องใหม่เลยนะเครื่องเครื่องใหม่คือมันหายไปแล้วอะ แต่เครื่องเก่านู่นอะมันเต็มแล้วอะ ตัวที่ผมมีก็จะมีคุกกี้แล้วก็กวางเหลือแค่โบมเบดแล้วผมเสียดายมากเลย มันไม่ค่อยมี ticket โบมเบดแล้วอ่ะ อุ้ยวี โอเคเราก็จะไปหาตี้กันนะไปปีไปหาตี้กันเนาะ เออแล้วก็จะมาหาตี้กันนะก็โดยการที่ ที่ผมใช้เล่นอยู่เป็นตัวละครเพื่อนผมนะที่ว่าเพื่อนผมชอบมากเลย แต่มันไม่มีปัญญาซื้อ
วิล
ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้บูลลี่ นี่ไงเดี๋ยวกูจะอวดตัวละครที่มึงอยากได้แล้วปีเนี่ยเนี่ยเป็นไงอวด กูอวดกู
อะไรก็อยู่ที่โรงเรียนก็อวดเหมือนกันไปเถอะไปไปเล่นกัน
ไม่เป็นไร อื ม ว่าแต่ทำไมมีตัวเมนด้วยอ่ะไม่มันอีก เดี๋ยวนะรอให้ครบแปดคนก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อืมหนึ่งสองสามสี่ โอ้ย แกคือแบบ มันต้องรอเท่าไหร่อ่ะ แกคือนี่ตี้นี้เป็นคนอังกฤษปะเออใช่ละอังกฤษ
หรือพัตเตอร์
เอ่อ girl a girl โอเคโอเคโอเค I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  am a girl คือตอนนี้คือกูเล่นแข่งปีเข้ามาเร็วๆทันไหม
เข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว
เร็วๆ come on man อีปีคือแบบกูงง
เข้าแล้ว
มึงโชคดีมากเลยนะที่มาอยู่ในตี้ทีเนี้ย โอเคแล้วก็ข้ามไปตอนเข้าลิฟต์กันโอเคนี่เราก็เข้าลิฟต์เสร็จแล้วนะก็คือแบบ ticket ที่เราเลือกก็จะมี ticket กระเป๋าแล้วก็มีอืมน้องหมา ตอนนี้อืมสเปาได้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย สเปาสเปาหายไปแล้วเย้กูจะได้เป็นคนเก็บเคเซียแล้ว กูอ่านอังกฤษไม่
ผมก็เล่นตัวเดิมไม่ใช่ผม
ก็มึงมีแค่ตัวเดียวปะ
ผมเล่นตัวเดิม
ก็มึงมีแค่ตัวเดียวปะ กูจะบูลลี่มึง
วันนี้มันจะไปถึงด่านที่สิบหรือเปล่านะ
น่าจะใช่อ่ะ ใครมันเปิดเชี่ยอะไรเนี่ย อายายาย คือ
โอ้ยแย่งอ่ะ
ไม่ได้แย่ง ไม่อยากปั่นเอง มาปีอ่ะให้ก็ได้ ว้ายกูกูด้วยเหรอกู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 ยากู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 ยา เปิดมาก็เจอกูกูเลย ใครมันเปิดร้านนี้วะ อุ้ยเทป ใครมันโดนกัดวะ ใครมันโดนกัดอะ ใครตายวะ นี่เดี๋ยวผมรอที่ชัย แล้วก็กูด้วยอีกตัวหนึ่งอะ
ตัวดี
เว้ย ปีใหม่ที่ชาตัวเองมันจะกัดมันจะกัดฮะมันจะชิมชาเออชิมชาไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรฉันมีที่ห้ามใจไป เดี๋ยวฉันล่อให้ รีบเข้ารีบไป เออ เจ็บ ทางด้านผีเสื้อนะครับก็เข้ามาไม่ได้ เพราะอะไร ไม่นะหัวใจกู โอ้โหดูมันขาย ปี มีเทปเท่าไหร่ พูดมาดังๆเลยมีเทปเท่าไหร่
ด่านที่สองมันอยู่ยังไงว่าจะเหมือนเหมือนเมื่อวานก่อนก่อนไหม
ถามว่ามึงมีเทปเท่าไหร่ You know you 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 มีเทปเท่าไหร่ มีมีเทปอยู่สี่สิบเก้า
หมดแล้ว
ตอนนี้มีป๊อปปี้ฮะ
เพื่อนเดิมเลยดิที่เราเคยเจอ อุ้ยทำไมเขาปัดเสร็จไวจัง
อย่าโม้อย่ามั่ว
อุ้ยมันมีเดซเซนแล้วเซนอะ
Dazzle and Dazzle อ่านชื่อไม่ออกไงวะห้ามเดินนะปีถ้าอยู่ในวงอะ จำคำกูไว้ ปีมาปั่นเดี๋ยวปั่นให้อีกครึ่งหนึ่งเป๊ะ ปั่น กูต้องหาเก็บเทปเอาเอง
ไอตัวเนี่ย
โอ๊ยจนเขาเครื่องที่สามเสร็จแล้วมึงยังไม่เสร็จอีกเหรอวะ ใครมันวิ่งตรงไอ้นี่มันวะ แล้วเทปกูอยู่ตรงนั้นเนี่ยประเด็นอะ ใครมันวิ่งวะกูถามจริง เทปกูอดแล้ว
อยากให้มีทีแกนนานๆต่อไปอะ
เออ
ไม่ว่าเพื่อนกัน
ปีใหม่เข้าลิฟต์ยังปีมึงเข้าลิฟต์ยัง
หารีบมาเจอ
เร็วๆรีบเข้าสิบเอ็ดแล้วนะ เข้ามาโดนกัดสักจึ๊กก็ไม่เป็นไรหรอกผีเสื้อ ผีเสื้อ เออเสียกว่าที่โดนกัดกัดกัดแบบฟรีๆตอนนี้แบบ
โอ้ กูเหลืออัน
เฮ้ยหัวใจหัวใจต้องมาหัวใจหัวใจ
หัวใจ
เยสแค่ดวงดีขนาดนี้ เยสแค่เลยอะ เยสเลยเยสเยสเยสอิดอะเยสเยสเยสเลยอะเฮ้ยปีเหลือสองเอ้า ตอนแรกแกเหลือหนึ่งเหรอ
ใช่
ไปโดนตัวอะไรกัดมาวะ
โดนป๊อปปี้นะหน้าลิฟต์อะ อุ้ยด่านเดิมอีกแล้วเหรอ
เพิ่มเติมคือชั้นนี้มีกระดาษเช็ดตูด
โอ้โหเปิดมา เปิดมากูเจอที่ชาเลยวะอุ้ยลุย ไม่กูจะกูจะตายเพราะลุยไม่ได้นะ
ลูคี่ ปีใหม่จะตายเหรอ
ไม่เจอที่ชา
ปีมันเดินไปอ่ะระวังด้วย ใครโดน อ๋อกูรู้แล้วใคร
อุ้ยลูไอ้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 ลูใหญ่ใหญ่
ไหนมึงอยู่ไหน
เก็บไปรอบ
มึงอยู่ไหน อ๋ออยู่
ความตุก
เห็นแล้ว
อย่าล่อมันมานะล่อโดนแน่
ใครมันตายวะน่ะ
โดนจีจี้ปั่นอยู่จีจี้ปั่น
อีกเครื่องหนึ่ง
แกได้จีจี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ฉันกำลังเก็บตังค์ซื้ออยู่แต่ฉันก็ลังเลกับเอสโต อย่าอย่าแม้แต่นิดเดียวที่จะแตะเทปของฉันไม่งั้นฉันจะตบเธอ
ว้านึกว่าสัตว์ประหลาด
สำหรับพ่องตัวเตี้ยขนาดเนี้ย ฉันน่ะเป็นคุณนายแกเป็นหัวลูกโป่ง อะไร
ไอ้โง่
มึงล่อมาให้กู หน้าด้าน แล้วมันมาแต่จังหวะที่กูแบบ อีปีเข้าลิฟต์ แต่แต่ไม่เป็นไรฉันกำลังเหลือสาวเหมือนเดิม
เราอย่าบอกน้องเด็กที่สาม
เฮ้ย เฮ้ย จะตายไม่ได้เด้อ เข้ามาเร็วๆเข้ามาแมน ป๊อปปี้ป๊อปปี้มึงมาได้ไงวะ เอ๊ะอะไรเลยอย่าซื้อปีซื้อไปก็ไม่ได้เลย
ห้าสิบห้าเทปอะไรอะ ช็อกโกแลต
อย่าซื้อบักห่าควงนี่แม่ โอกาสล้มเหลวน้อยมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกจันมันไม่ใช่ดอกจันมันเป็นขีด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 ทับทับทับมันพูดอะไรของมันวะ
กินอยู่ปะเนี่ย
เทปจ้าเทป เดี๋ยว
ขอ
เทปก่อน
เฮ้ยอืมไหนนี่
อุ้ยเขามีวีปี กูก็ถึงว่าทำไมเสร็จเร็วจัง
ทำไมเขาปั่นไวจัง
พี่อะให้เขาปั้น โอ้โหไอสัตว์
เขาเห็นเชอรี่ปั่นไวมากอะ
เดี๋ยวเขาจบคลิปก่อนนะ